ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับพามาอัปเดตหรือพามาชมเลยนะครับชุดแม่มันเป็นตัวเมียนะครับสำหรับท่านที่จอง เข้ามานะครับชุดนี้ทักหาผมได้เลยนะครับ ก็คือ พร้อมที่จะรับนะครับก็คือครบแล้วนะครับ นะฮะตัวเมียสีขาวมีหนึ่งตัวนะครับชุดนี้จะมีหกนะครับอีกสองตัวจะเป็นผู้เมียนะครับก็คือเป็นไม่สมบูรณ์นะครับตอนนี้รักษาอยู่นะครับ ป่วยเป็นหวัดนะครับก็เลยยังยังไม่ค่อยสวยนะครับก็เลย แจ้งเฉพาะคนที่จองตัวเมียก่อนนะครับสีขาวตัวนี้นะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นทองเอกนะครับทองเอกบวกกับแสนกลทองเอกเต็มๆก็คือทองเอกดำเทา สามหมื่นห้าพัน นะครับค่าตัวก็สูงพอสมควรนะครับส่วนตัวเมียคู่เกิดของผมไก่ของผมก็สองสองแสนแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ ราคาเขาไม่ขายด้วยนะครับ อ่านี่ สำหรับชุดนี้นะครับเป็นทองเอกเดาอ่าเป็นทองเอกดำเทาสามหมื่นห้าพันแม่เล็กนะครับ เนี่ยฮะ บวกกับแสนกลนะครับแสนกลมหานครนะครับ นี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ ทัก หรือสอบถามผมเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ไก่ไก่บางตัวก็เป็นหวัดนะครับผมก็เลยแยกออกนะครับที่มันเป็นหวัดกลัวมันติดเพื่อนนะครับ ก็เหลือเหลือแต่พวกที่ ไม่เป็นหวัดนะครับ นะครับชุดนี้จะมีตัวผู้ตัวเดียวนะฮะก็คือตัวผู้ก็ยังรักษาอยู่นะครับเป็นหวัดนะครับก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ที่เหลือจะเป็นตัวเมียหมดนะครับเนี่ยฮะเสียดายหวงตัวผู้มากครับไก่ชุดนี้ นะครับเนี่ย สีขาวหลุดมาหนึ่งตัวนะครับเพราะติดมหานครนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ หลุดสีขาวมาหนึ่งตัว นอกนั้นเป็นสีแดงออก เนี่ยฮะสวยๆเลยนะครับ อ่า ท่านใดสนใจก็ inbox คอมเมนต์นะครับถามผมได้นะครับ นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ